ตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าบูธของบริษัททวีวงศ์หรือ TVI Industrial นะคะ
บริษัทอุตสาหกรรมทวีวงศ์นะคะ ก่อตั้งมา สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มต้นมาจากผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปจากเนื้อปลาค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกของเรานะคะ ก็จะเป็นปลาทิพย์ค่ะ ที่ทุกคนอาจจะจำแพคเกจจิ้งได้นะคะ
อ่า
ตัวนี้ค่ะจะเป็นสินค้าใหม่ของเราค่ะ ที่เข้าค่ะ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นนักเก็ตหมึกทอดนะคะ
บริษัท TVI อะค่ะ เรียกตัวเองว่าเราเป็นบริษัท Seafood Innovation Creator ทำไมเราถึงกล้าเป็นผู้มายืนเรียกตรงนี้คะซิเซียมาเราเดินมาสัมภาษณ์เนี่ยซิเซียเห็นเลยว่าบริษัทเนี่ยคิดเพื่อคนไทย แล้วก็ทำให้เอาไปสินค้าเราเนี่ยไปต่อยอด แล้วก็ไปเสริมสร้างอาชีพได้ สวัสดีค่ะซินเซียจาก Swana Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Thaifex Anuga ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าบูธของบริษัททวีวงศ์หรือ TVI Industrial นะคะ คนที่ยืนอยู่ข้างๆซินเซียนะคะ คือพี่ก้อยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ก้อยจะมาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตัวแทนจะเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับบริษัททวีวงศ์หรือ TVI ว่าทำอะไรค่ะ ซึ่งเซียเดินผ่านบูธนี้เห็นบูธใหญ่มาก แล้วก็มี product มากมายเยอะแยะเลยที่มีความน่าสนใจก็เลยเดินเข้ามาเลยอยากรู้จักค่ะเล่าให้เซียฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ บริษัทอุตสาหกรรมทวีวงศ์นะคะ ก่อตั้งมา สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มต้นมาจากผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปจากเนื้อปลาค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกของเรานะคะ ก็จะเป็นปลาทิพย์ค่ะ
อ่า
ที่ทุกคนอาจจะจำแพคเกจจิ้งได้นะคะ เป็น Original Packaging เลย
นี่อันนี้เดี๋ยวเซียขออนุญาตให้ดูนี่ค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เริ่มต้นเลยของบริษัท ก็คือเป็นปลาทิพย์แกะออกจากกล่องแล้วก็ไปทอดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะกับซองละลาย
ค่ะ
แล้วก็ทอดประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ทานได้แล้วค่ะ
โอเค เมื่อกี้เซียได้ยินว่าเราเป็นเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับปลาเอาเนื้อปลามาปรุงรส เรามีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นใช่ไหมคะ
เราเชี่ยวชาญในการเอาเนื้อปลานะคะมาปรุงรสแล้วก็เอ่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
สินค้าเราค่ะก็จะค่อนข้างหลากหลายอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าในทั้งร้านอาหาร ร้านชาบูต่างๆนะคะ
ก็คือก็คือเหมาะสมสำหรับร้านอาหารหรืออ่าจะเป็นตามห้างต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้งานง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
คำนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าเราเก่งในการคัดสรรแสดงว่าเราก็ต้องเก่งในการคัดสรรปลาเรามีวิธีในการคัดสรรปลาหรือเก็บวัตถุดิบวัตถุดิบยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ปลาของเราอะค่ะมันจะเป็นปลาที่
ค่ะ
มาจากเนื้อปลาบดที่ปรุงรสแช่เยือกแข็งมาเรียบร้อยแล้ว เรานำปลาตัวนั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
เนื้อปลาบดตรงนั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราคัดสรรเนื่องจากเนื้อปลาค่ะ มันจะมีเกรดที่ค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะคัดสรรเนื้อปลาที่มีเกรดค่อนข้างดีนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ค่ะ นอกจากจะคัดสรรชิ้นส่วนของปลาที่ดีแล้ว เราก็ยังเก่งในเรื่องการปรุงอีก เลยมีผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้พี่ก้อยพาเดินทัวร์นิดนึงได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ก็คือ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวเนี้ยค่ะจะเป็นสินค้าใหม่ของเราค่ะที่เข้าค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยจะเป็นนักเก็ตหมึกทอดนะคะ เป็นเนื้อปลาบดปรุงรสแล้วก็ผสมเนื้อหมึกค่ะ
ค่ะ อันนี้มีขายในเซเว่น
ค่ะ
ก็คือแค่เข้าไมโครเวฟ อ่า แป๊บหนึ่งแล้วก็ฉีกซองแล้วก็ใส่ซอสทานได้เลย
ใช่
อ่า โอเค อันนี้นะคะเป็น product นี้ อ้าว ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
นี่ดูชิ้นใหญ่มากเลย
มี
ดูน่าทานมากเลย
ค่ะ มีเนื้อหมึกผสมอยู่อะค่ะ เคี้ยวเข้าไปก็จะ
ให้ texture เดี๋ยวเราค่อยกลับมาชิมกัน
อันเนี้ยจะเป็นปูเบนโตะนะคะ
นี่เป็น
เป็นปูอัดขายดีอันดับหนึ่งของเราเลยค่ะซึ่งก็มีขายอยู่ใน
Yes
เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้เป็นปูอัดเบนโตะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะมาดูตามตู้นี้ดีกว่า อันนี้เป็นซาลาเปาครีมชีส อันนี้คือเป็น product ที่มีขายตามห้างคือสามารถเอาไปใส่พวก
ค่ะ ก็เป็น เอ่อ พวกชาบูต้มย่างสุกี้ค่ะ
ใช้ง่าย
ค่ะ ก็จะมีตัวนี้นะคะที่ อ่า อาจจะเป็น end user อะค่ะ สามารถที่จะ เอ่อ ซื้อไปแล้วก็มีสินค้าที่เป็น combo fish bun
แต่อันนี้คือทำมาจากเนื้อปลาทั้งหมดเลยแต่มีหลากหลาย
ใช่ค่ะแล้วก็มีสอดไส้ต่างๆค่ะ
มีสอดไส้ต่างๆ โอ้ ดูนะคะ แพ็กเกจน่าสนใจ สีสันก็น่าสนใจ ก็คือแกะซองแล้วลงไปได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเค ค่ะ แล้วเซียก็ยังเห็นมี มีปลาหมึกด้วย อันนี้ยังเห็นมี อ่า มีลูกชิ้นปลา มีปลาหมึก มีมีหลากหลาย
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Angry Birds
อันนี้ก็คือทำมาจากปลาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเราได้รับลิขสิทธิ์จาก เอ่อ Angry Birds มาสามารถที่จะ เอ่อ ผลิตเป็นตัว Angry Birds สีต่างๆได้ค่ะ
คือจะบอกว่าบริษัท TVI เนี่ย ถ้าเราเห็นนะคะ เปิดดูตู้ไปอ่ะ เราจะเห็นว่าเขามีความเชี่ยวชาญในการเอาเนื้อปลาเนี่ยมา มาผลิตได้หลากหลายมากเลย เมื่อกี้เซียแอบเห็นป้ายข้างบนว่าบริษัท TVI อะค่ะ เรียกตัวเองว่าเราเป็นบริษัท Seafood Innovation Creator ทำไมเราถึงกล้าเป็นผู้มายืนเรียกตรงนี้คะ
ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานของเรานะคะ เราก็ เอ่อ พัฒนาสินค้าต่างๆออกมามากมายสู่ท้องตลาดนะคะ แล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆมาเพื่อที่จะใช้ผลิตสินค้าของเราตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าได้ค่ะ
เรานำเทคโนโลยีมาผลิตมาช่วยมามาช่วยในการผลิตและคิดค้นสูตรต่างๆ
ค่ะ
โอเค แล้วก็เซเซเห็นนอกจากเราเอาเนื้อปลาต่างๆมาแล้ว แล้วเซเซเห็นอันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เมื่อกี้เปิดให้ดูถูกไหมคะ อยากให้กล้องเข้ามาเห็นดูใกล้ๆมากเลยว่าทำรูปทรงออกมาได้น่าสนใจและดูน่าทานมากเลย
ค่ะ
แอบเห็นเมื่อกี้แอบเห็นข้างหลังว่ามีเนื้อปลา อันนี้ชูขึ้นมาได้ค่ะ มีปู มีปูอัดแผ่นกรอบ
ปูอัดแผ่นสำหรับทอดกรอบนะคะ อันเนี้ยค่ะก็จะเป็นสินค้าใหม่ของเราเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับเอ่อพ่อค้าแม่ค้านะคะ ตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอ่อเอาสินค้าของเราไปละลายคลี่ออกแล้วก็เอาไปทอดได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือบอกพูดง่ายๆคือฉีกซองแล้วเอาไปละลาย แล้วก็สามารถทอดได้เลย
ค่ะ ก็คือแกะออกมาแล้วก็ทอดได้เลย
แอบถามราคานิดนึง แพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ สามารถที่จะเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าเราก็คิดเผื่อสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามาแล้ว ใช่ค่ะ มีตรงไหนที่อยากจะให้เสียมี product ใหม่ๆ เมื่อกี้จะเห็นบอกว่ามีปูอัดลายเสือ
เป็นสินค้าใหม่เหมือนกันค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ คือ
คือทำมาจากเลือดปลาเหมือนกัน
Seafood ใช่ค่ะ Seafood Innovation Creator ค่ะ เราออกสินค้าใหม่ปีหนึ่งหลายตัวอยู่ค่ะ
อันนี้ดูให้ทุกคนมาดูลายนี้นะคะ อันนี้คือสินค้าเหล่านี้ไปวางอยู่บนชาบู
ใช่ค่ะ
สุกี้หรือต่างๆ
ก็คือสินค้าเราหลากหลายมากค่ะ สินค้าทุกตัวเราเอาไปตั้งร้านขายได้เลยค่ะ
หรือแม้กระทั่งอันนี้กุ้ง กุ้งที่เมื่อกี้ใช่ไหมคะทำมาเป็นกุ้งค็อกเทลได้เลย
ใช่ค่ะ เป็น ค็อกเทลได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ มีซูชิด้วย
ก็คือปูอัดของเราอะค่ะ สามารถเอาไปทำซูชิได้
อ๋อ อันนี้ปูอัด
ค่ะ
อันนี้
อันนี้นี่คือจะเป็นไอเดียสำหรับลูกค้านะคะ คือเราสามารถที่จะผลิตสินค้าได้หลากหลาย สินค้าตั้งแต่ไซส์เล็กจนไซส์ใหญ่
คืออย่างสมมติว่าลูกค้าเขามี require มาว่าเขาอยากได้ปูอัดไซส์นี้ เราก็สามารถผลิตให้กับลูกค้าได้
ทำ
อ๋อ
ก็คือเราอะตอบสนองความต้องการของลูกค้าตามที่ลูกค้า require เลยค่ะว่าเอ่อสเปคอะไรราคาขนาดไหนเนี่ยก็คือสามารถแจ้งเราได้แล้วเราก็สามารถที่จะคิดค้นผลิตให้ได้ค่ะ
แล้วก็อย่างสมมุติว่าลูกค้ามีสูตรแบบ เอ้ย ฉันอยากทำสูตรเนี้ย สูตรของฉันเราก็สามารถที่จะทำให้ลูกค้าได้
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่ารับทำ โอ อี เอ็ม ด้วย
รับทำ
อ๋อ บริษัท โอเค คราวเนี้ยฟังมาเยอะแล้ว แล้วก็ดูน่าสนใจมากเซียอยากชิมละ อยากชิมไอ้ปูอัดทอดกรอบอะ ดูน่าสนใจมากเลย
ทางด้านนู้นเลยค่ะ ในแต่ละ station ของเราอะค่ะ เราจะให้ดูว่าโอเคทางในส่วนนั้นเราเอาไปทอดได้นะทำเป็นซูชิสายพานหรือว่าอันเนี้ยก็ทำเป็นตัวของโอเด้งได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือสามารถเอาไปทอดก็ได้ หรือทำมาเป็นโอเด้งก็ได้ อันนี้เวลาที่เราไปเขาเลยนะไปเซเว่นญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเอ่ออะไรนะในห้างที่เราก็จะเห็นว่าเขาฮิตมากเลย
ในลอสันเลยค่ะ
ใช่ในลอสอะอยากจะชิมละเดี๋ยวต้องขอชิมนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไง แต่แค่จะบอกว่าหอมมากๆเลย ยังไม่ได้ทานอะไรมาเลย ได้ค่ะเอ่อขออันนี้เอออันนี้คือเป็นปลาเส้นใช่ไหมคะ
โอเคนะ อันนี้เราเราเรียกโอเด้งดามะค่ะ
อืมอืม
ในในนี้ก็จะผสมสินค้าเอ่อพวกเห็ดเอ่อวุ้นเส้นแล้วก็เป็นแครอท
อันนี้อร่อยมากเลยมีความรู้สึกว่าแบบอร่อยแล้วก็ทานง่าย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น station ปิ้งย่างค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนเสียบไม้ปิ้งย่างตามหน้าโรงเรียนหรือว่าเป็นรถเข็นอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
คือนอกจาก คือนอกจากเราจะเอาไปทำชาบูมาทำแบบเออเขาเรียกอะไรนะ
โอเด้ง
โอเด้งได้แล้วเราก็มาปิ้งย่างได้ คือพูดง่ายๆว่าที่เนี่ยของ TVI เนี่ยซื้อแพ็กเกจซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปเนี่ยเราสามารถเอาไปทำได้หลากหลาย
ใช่
ที่เขาเรียกพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทั่วไปอาจจะแบบเออไม่ต้องไปยุ่งยากในการเตรียม สามารถเราคิดเผื่อเขาได้เลย
ใช่ค่ะก็คือซื้อของเราไปประกอบอาชีพได้ค่ะ
เจเจเห็นว่าที่เนี่ยมีปูอัดแบบหลากหลายมากเลยทำไมเราถึงแบบมีปูอัดออกมา
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ปูอัดได้หลากหลายขนาดนี้คะ
ก็คือเอ่ออย่างที่บอกค่ะก็คือเราอะค่ะเน้นความต้องการของลูกค้าคือจุดประสงค์ของลูกค้าจะเอาไปทำปิ้งย่างหรือเอาไปต้มหรือไปทำซูชิแต่ละอย่างอะค่ะเอ่อการผลิตขั้นตอนการผลิตออกมามันจะต่างกันเพื่อจุดประสงค์ของลูกค้าเอาไปใช้ทำอะไร
อ่า จะบอกว่าตลาดประเทศไทย มีความเป็น popular หรือฮิตมากก็คือปูอัด
ค่ะ
รู้สึกว่าปูอัดมีความหลากหลายมากเลย
ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปชิมอ่าปูอัดทอดกรอบ อันนี้คือ
อันนี้จะเป็น packaging ของปูอัดค่ะแผ่นสำหรับทอดกรอบเอาไปละลายทิ้งไว้ให้ละลายนะคะแล้วก็แกะซองออกมาคลี่ออกมาแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นแผ่นแบบนี้เลย
แผ่นอ่าอันนี้คือทอดเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเซียอยากให้กล้องดูนิดนึงนะคะ ขออนุญาตวางนิดนึง คือแผ่นหนา กล้องลองดูนะคะ นี่แผ่น ดูแบบน่าทานมากเลย ไม่หนาไม่อะไรไป แล้วก็ที่สำคัญคือทอดได้ดีมากเลยอ่ะ
ค่ะทอดแล้วก็
สีสันน่าทานมากเลย เดี๋ยวขอทานขอชิมก่อนนะคะ อืม เด็กๆน่าจะชอบอ่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงว่าต้องเอาไปทอดแบบ เราเห็นมีผลิตภัณฑ์หลากหลายเลย แล้วก็บริษัททวีวงศ์หรือ TVI เนี่ยอยู่มา สี่สิบ กว่าปีแล้ว อะไรที่เป็นเครื่องการันตีทำให้เราแบบยืนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะก็คือเราอะค่ะไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาสินค้าให้กับลูกค้านะคะแล้วก็เน้นในส่วนของคุณภาพของสินค้าค่ะเราเอ่อการันตีให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นกับคุณภาพของสินค้าเราค่ะ
ค่ะ ก็ซิเซียมาเราเดินมาสัมภาษณ์เนี่ยซิเซียเห็นเลยว่าบริษัทเนี่ยคิดเพื่อคนไทย แล้วก็ทำให้เอาไปสินค้าเราเนี่ยไปต่อยอด แล้วก็ไปเสริมสร้างอาชีพได้ ก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปก็ฝากอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
คิดถึงความอร่อยจากเนื้อปลาคิดถึงทวีวงศ์นะคะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ก้อยมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอบหลังกล้องเดี๋ยวเชียร์จะไปชิมเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้น่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินบูธอื่นต่อนะคะ